สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้าใหม่นั่นเองนะผมซึ่งซึ่งกิจกรรมวันนี้นะผมจะเป็นทางด้านของกิจกรรมแบบไหนเท่ไหมหล่อไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคนะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป โอเคนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่าหมัดหนาวช่ำกลับมาแล้วนั่นเองนะผมรอบที่แล้ว น้องคนไหนที่แบบว่าพลาดไปรอบนี้ก็กลับมาอีกนะผมมาพร้อมกับท่าทางของหมาชิบะนั่นเองนะผม ตัวช่วยคลายความร้อนที่จะทำให้คุณโดดเด่นไม่เหมือนใครนั่นเองนะผมว่ากิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะผมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนากันเลยทีเดียว มีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นั่นเองนะผมมาไปพูดปั๊มต้องเพลงนะผมคลิกเข้าไปเลยนะผม เข้ามาปุ๊บนะผมหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้เลยก็คือตู้ให้สุ่มไอเขาเรียกอะไรนะ เม็ดก๋วยจีอ่ะเอ้ย ไม่ใช่ดิอันนี้มันเป็นแบบโทเค็นปะ เออปลดล็อกด้วยโทเค็นนั่นเองนะผมมาซึ่งเดี๋ยวพี่จะรีวิวหมัดให้ดูคร่าวๆนะผมสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่มีเหมือนพี่นั่นเองนะผมหมัดก็หน้าตาประมาณนี้นะโอ้โห หมัดหนาวฉ่ำนะผม หน้าตาประมาณนี้ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะมันแบบว่าเหมือนกาแล็กซี่นะ กาแล็กซี่แต่แบบว่า เอาอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนู้นอันนั้นมารวมกัน อะไรพี่จิน หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะผม เวลาใส่ก็ประมาณนี้ นี่มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะถ้าน้องคนไหนแบบสังเกตก็จะมีเอฟเฟกต์แบบตอนต่อยนะตอนต่อยคือเป็นไฟนี่ประมาณนี้เอ้ย โคตรเท่แล้วก็อันที่สองนะผมจะเป็นท่าทางของมาชิบะนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นแบบโต้คลื่นปะน่าจะเป็นโต้คลื่นอันนี้ก็จับหางไว้นะคือ ชิบะพาโต้คลื่นนั่นเอง <laughs> แล้วก็อันแรกจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นเองจะเป็นอ่า เอ็ม เอ สี่สิบ หรือว่า เอส วี ดี นะผมเออหน้าตาก็ประมาณนี้นะ stat ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะผมระยะบวกสองแม่นยำบวกหนึ่งลบความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองแล้วก็ เอส วี ดี ก็จะเป็นระยะบวกหนึ่ง magazine บวกหนึ่งลบแม่นยำนั่นเองนะผมเออก็มาหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมมาซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีอะไรกันบ้างมา หนึ่งจะเป็นโทเค็นผมโทเค็นไว้ปลดล็อกนั่นเองสองหมัดนั่นเองนะผมรับหมัดไปได้เลยสามเป็นท่าทางนะผมแล้วก็สี่จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็จะมีชิ้นส่วนผลึกลองใหม่ให้น้องๆด้วยนะผม ใช้ทำอะไรครับพี่ก็นี่เลยนะผมคือมันแบบว่าคล้ายๆแบบว่าคูปองแบบลดราคานะเออเหมือนน้องมีอยู่ห้าอัน ก็สามารถเอามามาผสมกับเพชรได้อะเออน่าจะเข้าใจนะ มานะผมมาราคาคร่าวๆก็หนึ่งครั้งจะเป็นสิบเก้า สิบครั้งจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะผมการันตี ถัดไปในครั้งที่ห้าสิบสุ่มถึงห้าสิบครั้งก็รับโทเค็นมาเลยนะครับผมหนึ่งชิ้นนั่นเองมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้น้องๆดูแบบคร่าวๆได้กันนะผมว่าเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะผมมาสเต็ปพี่เหมือนเดิมนะผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมไล่กันก่อน ไล่กันไปก่อน ลันกันไปไล่กันปูลูกันไปอะไรของพี่จินอะ
กวนตีนขมับแม่ง
พูดไปเรื่อย อันนี้ก็ชุดโกใหม่นะครับผมน้องๆคนไหนแบบว่ายังไม่มีก็อาหาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ เปิดหัวไปเลยนะผมร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ได้มาแล้วเว้ยหนึ่งโทเค็น เอาดี เอาดี นี่พูดถึงมาปุ๊บ ก็คืออันนี้นะโทเค็นอ่ะเอ้ยไอชิ้นส่วน ไอลองใหม่อะไรเนี่ย ก็คือนี่เห็นไหม จากปกติเมื่อกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วนั่นเองเออ เข้าใจปะน้องๆพอจะเก็ตนะแต่ว่าพี่ชอบแบบแนวเดิมมากกว่านะแนวเดิมแบบว่าสามารถเอาของอันเดิมอะ กลับมาสุ่มได้อืมเป็นอะไรที่แบบว่า work มากกว่าไอเนี้ยนะ อันนี้คือแบบว่าถ้าเกลือก็เกลือไปเลยน้องคนไหนแบบว่ามีเพชรน้อยเหมือนพี่เนี่ยคือแบบ จบจัดอะ
What the fuck?
มาก็สุ่มไปนะผม โอเค เอาสามมาแลกหนึ่งโอเคสวย มาพี่จับให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกลือหรือเปล่า โอ้โห เอาจริงดิ อ่ะให้อีกครั้งหนึ่งเอาผม มา รอบนี้ โอ้โห ให้ตายเถอะ อือหือ อือหือ ประมาณนี้เลยนะครับผม เกลือจัดจริงเกลือเกินและอีกเจ็ดสิบสี่ครั้งนะผมก็รับไปเลยนะ ไอเนี้ยโทเค็นอ่ะอืมก็จะได้ปลดล็อกอันที่สองนั่นเอง ก็คือแบบว่าถามว่ามันล็อกไหมก็อืมพี่ก็ ไม่ขอตอบแล้วกันนะเออก็ดูตามเอาเอง โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมสุ่มหมัดหนาวฉ่ำนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันบ้าง สุ่มกันไปเท่าไหร่หมดกันกี่เพชร ได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็น้องคนไหนแบบว่าสุ่มไม่กี่ทีออกนี่คือแบบว่ามาขิงพี่หน่อยแล้วกันนะเอ้ยพี่ก็อยาก อ่านคอมเมนต์แบบว่าโอ้โหผมหมดไม่ถึงแบบสองพันนะพี่หนึ่งพันนะพี่เออเนี่ยก็คอมเมนต์ถล่มทลายกันได้นะเออโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ฝากนะผมน้องคนไหนแบบว่าอยากให้พี่เติมเพชรให้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ตั้งไว้ได้นะ แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุผลใดที่น้องอยากได้เพชรนั่นเองนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมเข้ามาดูกันไอใส่เข้าไปสวัสดีครับ อืม อยากได้เพชรก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ได้นะ แต่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย เอ้ย